สถาบันนั้นไม่ ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเอาเปรียบประชาชนคิดได้อย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมออกมาพูดยืนยันว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอยู่คู่กับคนไทยมาเป็นพันปี ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามริโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชน ในประเด็นที่หลายคนนั้นมีความกังวลและเป็นห่วง เยาวชนคนไทยและก็พี่น้องประชาชนร่วมชาติ ที่มีแกนนำม็อบซึ่งเป็นเยาวชนและเป็นวัยรุ่นที่อ้างตัวเองว่าเป็นนักประชาธิปไตย ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมือง ออกมาเรียกร้องสิทธิในฐานะพลเมืองของเมืองไทย แน่นอนครับเมื่อคืนนี้ ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกสี่ ยี่สิบสี่ มีนาม็อบที่ออกมาพูดถึงประเด็นทางการเมือง และก็รูปแบบการปกครองของประเทศไทย หลายคนบอกว่าทำไมต้องมาพูดซ้ำ เรื่องนี้ ผมเห็นแล้วอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นได้เข้าใจหลัก ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเป็นกรณีที่แกนนำม็อบ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในกรณีที่ไปใส่ร้ายป้ายสี พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ เมื่อคืนนี้น้องมายนะครับ ก็ออกมาพูด นะพูดถึงกษัตริย์ ในกรณีที่จะตั้งกองกำลังขึ้นมานะและก็จะกลับไปสู่รูปแบบการปกครองสมบูรณาสิทธิราชย์ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีใส่ร้าย เป็นกรณีที่ไม่มีมูลความจริง และเป็นกรณีที่จะสร้างความแตกแยก ให้กับพี่น้องประชาชน คนที่เห็นด้วยก็หลงงมงาย คนที่เห็นต่าง แน่นอนครับ เห็นต่างใน การกระทำของแกนนำม็อบ ว่าสิ่งที่แกนนำม็อบพูดนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง และมันเป็นเรื่องเท็จนะครับ ในกรณีการที่จะพูดอะไรและก็ส่งสัญญาณไปหาใครยังไงนั้น สามารถทำได้ไหมทำได้ แต่การพูด ให้ร้ายสถาบันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทย และเป็นสิ่งที่น่าละอายที่สุด ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองไทย พี่น้องครับ การที่ไปโยงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเมืองนั้นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง สถาบันอยู่เหนือการเมือง เรื่องของทรัพย์สินสมบัติกษัตริย์ เช่นเดียวกัน ก็ไปกล่าวหานะครับว่ากษัตริย์นั้นเอาทรัพย์สินของแผ่นดินมาเป็นของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการพูดถึงนั้นเป็นกรณีที่ ไม่มีมูลความจริงเลย อยากให้เยาวชนที่ติดตามและก็ พยายามที่จะไปร่วมเป็นแนวร่วมหรือไปร่วมกระบวนการในการเรียกร้องสิทธิ์ให้มีการปฏิรูปสถาบันนั้นคิดให้ดีนะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนที่ออกมาเรียกร้อง ต้องการให้มีการปฏิรูปสถาบันนั้นล้วนแต่เป็นความผิดทั้งนั้น ปัจจุบันก็ถูก ศาลนะฮะ ออกหมายจับบางคนก็หนี บางคนก็ไปเผา พระบรมสรีระของพระเจ้าอยู่หัว ออกหมายจับบางคนก็เผาแล้วก็ยอมรับ นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นมีรูปแบบการปกครองที่ไม่เหมือนใคร และไม่ต้องการให้ใครเหมือน เราปกครองในรูปแบบของ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องพึงระวังที่สุด ในเรื่องนี้นั่นคือความเข้าใจผิด และยอมรับข้อมูลผิดๆข้อมูลคลาดเคลื่อนต่อความจริง และมาหลงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ผมเห็นวันนี้เมื่อคืนนี้เป็นกรณีที่ไม่สมควรเกิดขึ้น การที่แกนนำม็อบออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองนั้นสามารถทำได้แต่ไม่ควรที่จะไปพูดถึงหรือไปจับจ้วงให้ร้ายสถาบัน พระมหากษัตริย์นะฮะท่านเป็นประมุขของประเทศ ก็มีหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน ในฐานะที่สถาบันเป็นที่พึ่งของ ประชาชน วันนี้หลายคน เฝ้าพะวง ว่าเหตุการณ์จากวันนี้มันจะเป็นยังไงจะมีแกนนำม็อบนักเรียนนักศึกษานักศึกษาออกมามากมาย เพื่อขับไล่รัฐบาลและก็ขับไล่สถาบันไหม ผมเรียนเลยว่า ม็อบที่ออกมาพูดถึงสถาบันนั้น ถ้าหากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ปกติ ไม่เป็นกรณีใส่ร้ายป้ายสีก็พูดได้ แต่กรณีถ้าเป็นกรณีใส่ร้ายป้ายสีและไม่มูลความจริงนั้น มันก็เป็นการใส่ความ มันก็เป็นการหมิ่นประมาท พระมหากษัตริย์ ซึ่งมีความผิดอย่างกรณีไปร้อง เรียนที่สถานทูตเยอรมันนะฮะไปกล่าวหา ว่าพระกษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยนั้นทำผิดกฎหมาย เยอรมัน ผลสุดท้ายเป็นไงครับ ไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เป็นกรณีที่กลุ่มน้องไม้เนี่ย ไปให้ร้ายไปกล่าวโทษไปกล่าวหา พระมหากษัตริย์มันก็เป็นความผิด ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รักครับวันนี้ที่ผมออกมาพูดนั้นคืออยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักการปกครอง และก็เข้าใจเหตุและผล เรื่องของการเมืองนั้นมันก็เป็นว่ากล่าวกันระหว่างประชาชนกับประชาชน แต่เรื่องสถาบันนั้น สถาบันไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ในกรณีการ ตั้งกองกำลังนะขึ้นมา เพื่อที่แยกนะกองกำลังออกเป็นสองกองทัพของประเทศไทยยิ่งไม่มูลคนจริงเลย ในกรณีที่มีการตั้งกองกำลังอารักขานะครับของมุขของประเทศนั้นมันก็มีขั้นตอน มีกฎหมายรองรับ ผ่านสภาทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเป็นกรณีชี้วัดได้เห็นเลยว่า กลุ่มแกนนำม็อบนั้นต้องการที่จะสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในประเทศไทย สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นของหมู่ชนประชาชนด้วยกัน หลายคนที่ ไม่รู้หลักไม่เข้าใจก็หลงเชื่อนะฮะ หลงเชื่อว่าเป็นความจริง เด็กๆเขามาพูดเรื่องจริงนะครับ แต่ความจริงที่ถูกปิดบังไอ้ข้อเท็จจริงที่เป็นจริงนั้น ไม่มีใครนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้ผมจำเป็นต้องพูด ว่าแต่ละคนที่ออกมาพูดเรื่องสถาบันนั้นมันเป็นกรณีใส่ร้ายสถาบัน คือสถาบันสามารถที่ชี้แจงได้ทุกกรณี แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของสถาบันที่ต้องมาพูด เราในฐานะเป็นประชาชนคนไทย อยู่ใต้ นะฮะการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราก็ต้องมาชี้แจง บอกว่าสิ่งที่น้องๆที่ออกมาเรียกร้อง และไปจับจ้วงสถาบันนั้นเป็นกรณีไม่ถูกต้อง เป็นกรณีการสร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่อให้ร้ายพระมหากษัตริย์ และผลที่จะตามมานั้นก็คืออะไรครับถูกดำเนินคดีต้องโทษคดี นะบางคนก็เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความเข้าไปอยู่ในเรือนจำ รอการชำระคดีความ เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่น้องครับมันทำให้ผมหดหู่ และพี่น้องประชาชนลองคิดดูสิครับ วันนี้ถ้าหากเราไม่มีสถาบันกษัตริย์ ประเทศเรานั้นไม่รู้จะเป็นตกเป็นเมืองขึ้นของใครบ้าง เราจะอยู่ในรูปแบบของประเทศไทยเหนือประเทศไทยใต้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ลูกหลานเราที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองนั้น ผมอยากให้พูดแต่เรื่องที่เป็นจริง ไอ้เรื่องที่ไม่เป็นความจริงเป็นเรื่องเท็จ ต้องการพูดเอามันนะแล้วก็มาใส่ร้ายพระมหากษัตริย์นั้นไม่ควรพูดเพราะมันจะทำให้ตัวเองนั้น ได้รับอะไรครับ คดีความ ถูกดำเนินคดีตกเป็นผู้ต้องหาในคดีความผิด นะฮะต่างๆเสียอนาคตบางคนเรียนจบมาแล้วนะครับไม่ได้ทำงาน ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองแต่ไม่เข้าใจการเมือง ไม่เข้าใจเหตุและผลในการทำหน้าที่ของตัวเองก็เป็นหลงเชื่อ อาจหลงเชื่อนายทุนหรือนักการเมืองชั่ว ที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในประเทศไทย หรือบางคนเนี่ยรับเงินอมิสนจ้างมาจากต่างประเทศต่างชาติเอามาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้มีอยู่จริงครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับเมื่อคืนนี้เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนฟังแล้วหดหู่นะครับ ตัวผมเองฟังแล้วก็หดหู่ และไม่เห็นด้วย กับน้องๆที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองแต่ไป จาบจ้วงสถาบัน ทำให้ตัวเองนั้นต้อง คดีความ พ่อแม่คิดดูครับ จะเสียใจขนาดไหน วันนี้หลายคนออกมาชุมนุมออกมาเรียกร้อง ต้องตอบคำถามตัวเองก่อนว่าเรานั้นอยู่ในรูปแบบการปกครองอะไร และมีใครเป็นเจ้าของ ประเทศหรือมีใครเป็นเจ้าของอำนาจ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ใน ประเทศไทยนั้นเรามีสิทธิและหน้าที่ในฐานะพลเมือง ทุกคนล้วนมีที่ดินมีบ้านมีช่อง เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ไม่มีใครเป็นเจ้าของประเทศหรอกครับทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของประเทศ เดิมทีเราปกครองในรูปแบบไหนครับสมบูรณาสิทธิราชย์นั่นคือพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้าของแผ่นดิน แต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านะฮะเราปกครองรูปแบบของ ประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่งตั้งเลือกตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่ในองค์กรทางการเมือง แต่วันนี้ การที่ ประชาชน อ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของประเทศ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะฮะที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองคุ้มครองสิทธิ์ไว้นั้น นะออกมาจาบจ้วงสถาบันมันคือสิ่งเลวร้ายที่สุด พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องได้ฟังให้จนจบและก็ลองพิจารณา โดยละเอียดรอบคอบแล้วว่าสิ่งที่น้องมายพูดนั้นมันเป็นเรื่องเท็จทั้งนั้น ผมสามารถชี้แจงได้เป็นข้อๆได้ทุกเรื่องเลย แต่ผมไม่ลงลึกลงต่อไปว่าไม่อยากให้พี่น้องไปติดตามไปกดแชร์กดไลค์ อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากเราไปกดแชร์กดไลค์เรื่องที่เป็นกรณีดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระเจ้าอยู่หัวนั้นก็ถือว่าเราร่วมกันทำความผิด เป็นกรณีนำความเท็จนะฮะแพร่กระจายออกไป คุณคิดได้ยังไง นะว่ากษัตริย์นั้นนะมายุ่งเกี่ยวการเมืองกษัตริย์จะสร้างกองทัพขึ้นมาอีกกองทัพหนึ่ง นะฮะทุกอย่างมันมี ตัวบทกฎหมายรองรับทั้งนั้น ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและก็ลูกหลานนะครับเราจะไปหลงเชื่อกลุ่มคนพวกนี้เขากำลังสร้างวาทกรรม ปลุกระดมมวลชน ลูกหลานเราเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งโตนะครับไม่ได้ศึกษาความเป็นมาของประวัติศาสตร์เมืองไทยว่าสถาบันพระกษัตริย์นั้นอยู่คู่เมืองไทยมาเป็นพันๆปี หนึ่งพันปีที่ผ่านมานั้นมันมีความเป็นมายาวนาน เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อชาติและแผ่นดิน นะบรรพบุรุษของเรานั้น ได้เสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่ในการปกป้องประเทศ แต่วันนี้แหละครับ เรามาดุมาด่ามาต่อว่าพระเจ้าอยู่หัวตัวเอง นะและเราก็ทำให้ พี่น้องประชาชนนี้เกิดความแตกแยก ไอ้คนที่ไม่ฟังเหตุและผลนะครับได้ฟังก็ฮึกเหิมเชื่อ หลงระเริงไปกับเขา บางคนบริจาคเงินสามร้อยห้าร้อย นะฮะผมถึงบอกว่าถ้าหากกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ เราจะอยู่กันยังไง วันนี้กฎหมายบัญญัติไว้คุ้มครองประมุขของประเทศ กฎหมายบัญญัติคุ้มครองประชาชน ทุกส่วนได้รับการคุ้มครองรับรองสิทธิ์ทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมันจะเป็นกรณี ที่ก่อให้เกิดความบาดหมางในหมู่ชนประชาชนด้วยกันเอง หลายคนก็เห็นด้วย หลายคนเห็นต่างไอ้คนเห็นด้วยกับน้องไม้ผมบอกว่ามีไม่กี่คนหรอกครับ แต่คนเห็นต่างจะเยอะมาก ทำไมเราไม่อยู่อย่างสันติ เราเรียกร้องทางการเมืองก็ว่าไปแต่ไม่ควรไปพูดถึงสถาบัน นะฮะไม่ควรไปดึงสถาบันมาเกี่ยวการเมือง นะมันต้องฝากถึงกษัตริย์อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะไปดึงสถาบันอันสูงสุดนะของชาติเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับการเมือง ให้เกิด ความเข้าใจผิด กันเองระหว่าง ประชาชนด้วยกันเอง นั่นคือความเลวร้ายที่สุดคือการสร้างความ ปั่นป่วน สร้างวาทกรรมนะฮะ สร้างความวุ่นวายยังไม่พอนะครับ ทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซาก ผมจะบอกว่าวันนี้ถ้าน้องเรียนจบแล้ว ก็ไปทำการทำงานศึกษาศาสตร์ต่างๆให้เก่งแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้ง อยากเป็นสสก็ลงลงสมัครรับเลือกตั้ง นะอยากแก้กฎหมายก็ผ่านสภา มันก็เป็นเรื่องของที่ หลักวางไว้อยู่แล้ว พี่น้องครับวันนี้ระหว่างเดินทางผมก็ออกมาพูด ว่าสิ่งที่น้องไมค์และก็ทีมงาน แกนนำนะฮะได้ออกมาพูดถึงสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องเท็จทั้งนั้น ไม่มูลความจริง เป็นการก่อนะฮะให้เกิดความบาดหมางในหมู่ชนประชาชนด้วยกันเอง ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นบทเรียนให้กับแกนนำม็อบต่างๆในการที่ออกมาเรียกร้องสิทธิการเมืองแต่ว่าไม่ยึดถือหลักกฎหมายก็ทำให้ตัวเองนั้นตกเป็นผู้ต้องหาถูกในคดีเสียอนาคตเสียเวลานะฮะบางคนเป็นทนายความก็ต้องไปติดคุกบางคนเป็นนักศึกษาเรียนยังไม่จบแต่ก็ต้องไปติดคุกเพราะว่ากระทำผิดกฎหมายและละเมิดต่อกฎหมาย สิ่งที่พี่น้อง จะเชื่อก็ต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบก่อนว่า สิ่งที่แกนนำม็อบต่างๆออกมาพูดนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ นะถ้าหากเป็นเรื่องเท็จเราก็ไม่ควรไปยุ่งไม่ควรแชร์ นะตอนนี้ผมก็ยังเสนอโครงการไปทางรัฐบาล ให้ตรวจสอบในกรณีคลิปต่างๆหรือโพสต์ต่างๆที่มันเป็นกรณีเป็นเรื่องเท็จ และก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง ให้มีเทคโนโลยีหรือข้อมูลที่นำเข้าแล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ก็ลบได้บล็อกได้ไม่ให้มีการแพร่กระจาย แน่นอนครับสื่อทุกวันนี้มันไปเร็วไปไกล แต่บางคนฟังแล้วก็เชื่อเลยบางคนฟังแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์สังเคราะห์ก่อนแต่บางคนฟังแล้วเชื่อนั่นคือเชื่อคนง่าย และก็ยังเชื่อว่าสถาบันนั้นไม่ ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเอาเปรียบประชาชนคิดได้อย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมออกมาพูดยืนยันว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอยู่คู่กับคนไทยมาเป็นพันๆปีและก็เป็นที่พึ่ง และเป็นสถาบันที่พัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง โครงการต่างๆของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่ว่าโครงการโน่นโครงการนี่นะฝายเรื่องน้ำเรื่องป่าถนนหนทางพระองค์ท่านได้ค้นคิด นะเป็นโครงการพระราชดำริที่ทำเพื่อคนไทยทั้งนั้น ไม่ได้ทำเพื่อท่านเอง พี่น้องประชาชนครับทุกวันนี้ถนนหนทางเดินทางไปสะดวกสบายไหมครับสะดวกสบายเพราะอะไรครับด้วยบุญบารมีของสถาบันกษัตริย์ ที่พยายามคิด พยายามแสวงหาสิ่งดีๆมาให้คนไทยนั้นได้อยู่ได้กินได้ใช้นะมีไฟฟงไฟฟ้ามีน้ำนะเวลาน้ำท่วมพระองค์ท่านก็คิดว่าทำไงน้ำไม่ท่วมเวลาแห้งแล้งคิดยังไงจะมีน้ำให้กับเกษตรกรในการที่จะ ใช้ในด้านเกษตรปลูกพืชนะ ในที่ภูเขาทำยังไงจะไม่ให้ถางป่า ให้อยู่ได้นั่นนั่นคือแนวความคิดของกษัตริย์ทั้งนั้น ทุกวันนี้พระมหากษัตริย์นะครับทำหน้าที่อะไรครับรับใช้พี่น้องประชาชน ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่ประชาชนแหละครับ เคารพสักการะกษัตริย์ไหม ถ้าเราไม่เคารพสักการะกษัตริย์เราไปจาบจ้วงประมุขของตัวเองก็ถือว่าเรานั้นนะไม่ได้ทำหน้าที่พลเมืองอย่างดี ที่ออกมาพูดถึงน้องไม้วันนี้อยากให้น้องไม้คิด นะใช้เวลาไตร่ตรอง ตลอดเวลาที่เองเกิดมาจำความได้ ว่ากษัตริย์ทำอะไรให้คุณเนี่ยลำบาก กษัตริย์ไปทำอะไรให้คุณเสียใจไม่มี นะกษัตริย์ไม่ได้ไปรังแกข่มเหง กษัตริย์มีแต่ช่วย นะหาทางที่จะ ให้พี่น้องประชาชนนั้นกินดีอยู่ดี คิดสิครับ วันนี้โครงการพระราชดำริต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหลายพันโครงการเนี่ยนั่นคือต้นแบบ ความกินดีอยู่ดีของเมืองไทยที่ต่างชาติ ต่างประเทศเขามาเอาแบบมาเลียนแบบ นะทฤษฎีต่างๆของพระเจ้าอยู่หัว นี่คือเรื่องจริง แต่เรื่องเท็จที่พูดขึ้นมานั้นคือเป็นเรื่องใส่ความนะฮะมันก็เป็นความผิดอีก นะเราไปกล่าวหาพระกษัตริย์พระกษัตริย์เนี่ยใช้อำนาจ เอ่อ ทำไม่ถูกต้องที่ประเทศเยอรมันสุดท้าย มันก็เป็นเรื่องเท็จ วันนี้ยังมาใส่ร้ายท่านอีกนะพระองค์ท่านไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดน้องไม้นะครับ พระองค์ท่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกโดน ประชาชนด่าพระองค์ท่านก็ไม่เคยเกลียด เพราะพระองค์ท่านถือว่าทุกพระองค์ ในสถาบันนั้นนะเป็นที่พึ่งของคนไทย และพระองค์คิดว่าพี่น้องประชาชนพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกคนนั้นคือลูกหลานพระองค์ คือประชาชนของพระองค์ พระองค์ไม่ได้เกลียดนะครับแต่กฎหมายบังคับว่าใครไปด่าพระองค์ท่าน ก็เป็นหน้าที่ของกฎหมายต้องกำกับดูแลไม่ให้เกิดความวุ่นวาย พระองค์ไม่เคยด่าประชาชนนะครับ มีไหมครับ ประชาชนเนี่ยถูกพระองค์ด่า กษัตริย์มาด่าประชาชนไม่มีนะครับ มีแต่ประชาชนไปด่ากษัตริย์ ไม่มีข้อความไหนการกระทำใด ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ไปด่าประชาชน พระองค์ท่านยังถามเลยว่า นะครับพระองค์ผิดอะไร นะครับผิดยังไง ไม่มีนะฮะ นี่คือฝากพี่น้องไว้วันนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่าการกระทำของบุคคลในสังคมเนี่ยเป็นกรณีที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องช่วยกันบล็อก ไม่กระจายช่วยกันตีแผ่ความจริง ที่เป็นเรื่องจริง เรื่องของพระเจ้าอยู่หัวนะครับอย่าไปหลงเชื่อกลุ่มคนที่มีเจตนาไม่ดีต่อชาติบ้านเมือง พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยในกรณีน้องไมค์ ที่มาให้ร้ายสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นกรณีเรื่องเท็จ และไม่มูลความจริง และคิดว่าน้องไมค์น่าจะโดนคดีคดีหนึ่งในการปราศัยเมื่อคืนนี้เป็นการใส่ความพระเจ้าอยู่หัวเป็นการใส่ความพระกษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรเราก็สามารถทำความดีได้ให้เราปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองตามกฎหมายยึดหลักความดีคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองแล้ว วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาพูดมาคุยว่าน้องไมค์ ใส่ร้ายกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องเท็จไม่ใช่เรื่องจริงน่าจะโดนคดีอีกคดีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ